นะซึ่งจริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นโดยเฉพาะนะเคยไปที่เชียงใหม่นี่เขาจะมีแมปในพื้นที่ของเทศบาลก็เลยว่าผู้ป่วยติดเตียงอายุเกิน 70 และอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยอยู่ที่จุดไหนบ้างมันก็จะรับรู้ได้ถูกไหมพอมันรับรู้ได้เนี่ยมันก็จะอย่างรวดเร็วใช่ไหมคำถามอาจารย์รุ่นนี้บอกว่าบางทีรู้แต่ไม่ทำมันก็เลยโยงไปกับข้อ3ว่ามันไม่มีความรับผิดรับชอบไงก็คือคนที่รู้แต่ไม่ทำอะไรเนี่ย ก็คือเพราะ เขารู้สึกว่าประชาชนไม่ลงโทษเขา ยังไงเขาเป็นบ้านใหญ่มานานเขาก็ทำแบบนี้มานานแล้วเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยเรื่องของสาธารณสุข อุบลนะหมอหนึ่งคนดูแล คนไข้ 2,000 กว่าคนค่าเฉลี่ยประเทศไทยหมอคนเดียวดูแลผู้ป่วยอยู่ 1,800 แสดงว่าหมอที่อุบลเนี่ยดูแลคนไข้หนักกว่าค่าเฉลี่ยประเทศไทย 400 กว่าคนหมอทั่วอุบล ก็คือมันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานใช่ไหมฉันคนอุบลเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงนี้มาก็แล้วลูกหลานฉันเป็น รัฐมนตรีกระทรวงนั้นมาก็แล้วมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไรที่จะต้องทำอะไรให้มันรวดเร็วเพราะยังไงก็ไม่ต้องรับโทษจากประชาชนอยู่ดีนะมาสู่กลไกการเลือกตั้งกลไกในแบบประชาธิปไตยที่มันมีข้อดีของการเลือกตั้ง4 ปีมีหนหนึ่งทั่วโลกก็จะคล้ายๆอย่างนี้หรือแม้แต่กระทั่งการบริหารจังหวัดก็จะมีผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งฉันได้เสียงเธอมาลงให้ฉันแล้วแล้วฉันจะทำหรือไม่ทำก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายเพราะยังไงพอถึงเวลาฉันก็มีกรรมวิธีในการกลับมาสู่อำนาจของฉันอยู่ดีไอ้ตรงเนี้ยพอคนรุ่นใหม่ไม่สนใจการเมืองคนเบื่อการเมืองไม่ค่อยไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง ไม่ได้พูดถึงที่นี่แต่โดยค่าเฉลี่ยทั่วไปเอาให้ไกลจากมหาลัยให้ที่สุดเลยก็ได้ประเทศอังกฤษ ประเทศเอาเข้ามาให้อาจารย์เสียวอีกสักนิดหนึ่งก็อุดรธานีที่ผ่านมาเลือกตั้งซ่อม 52% อย่างเงี้ยเขาก็เห็นว่าโอเคถ้าฉันเลือกฉันไปฉันทำไม่ดีไม่มีความรวดเร็วรู้ว่ามีปัญหาอยู่แล้วแต่ก็ไม่ต้องแก้ไขเอาไว้ปีหน้าค่อยแก้ก็ได้เอาไว้เทอมหน้าค่อยแก้